กับเกมCaishen Wins นะคะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะได้แหละ เฮ้ เฮ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นจ้า ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เข้าใจเนาะ บาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Gen Z88 เหมือนเดิมเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่มีติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัตินะคะ โอเค มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ก็อยู่กับ Gen Z88 นะคะ ก็แถมสมัครก็ฟรีอีกต่างหากนะคะ วันนี้เรามีงบ 1,200 บาทนะคะ แต่เราจะเบ็ดแค่ 20 บาท วันนี้เราจะเอาแบบธรรมดาธรรมดา เราเอาแบบงบน้อย ทุกคนน่าจะชอบนะคะ อยากให้ทุกคนแบบ happy happy ทุกคนเข้าใจปะ อยากให้ทุกคนแบบ happy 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 สักหน่อยนะคะ กดไปเรื่อยๆนะทุกคน เป็นวันนี้คือจะเอาเกมเก่าๆอ่ะ มาลองเล่นดูบ้างว่าแบบตอนนี้น้องจะเป็นยังไงบ้าง ยังแตกดีเหมือนเดิมหรือเปล่า น้องจะยังแตกดีดีแตกอยู่หรือเปล่านะคะทุกคน ก็ มาดูกันละกันเนาะ เราเล่นเกมใหม่มาพอสมควรหลายคลิปและ วันนี้เราก็มาขอเล่นเกมเก่าๆบ้าง แต่ก็แตกดีนะ เอาดีๆ ไอ้ไคเชน ไคเชนปะ ไคเชอร์ ไคเชน ไคเชนเวน ไปค่ะโมเน่งออตตาเม ได้แต่เนอะจันน่ะ มันร้องอีปะ อูนิวัตตาเม อูปูย่าไล ไปจ้า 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 ทุน 20 ของเรานะคะทุกคน ทุกคนอาจจะชอบนะคะ กับการที่แบบว่า งบน้อย กดแบบเก๋ๆ ไม่ แบบเขาเรียกอะไรนะ แบบไม่กดเยอะ แบบ ลองดูดิ ดูเชิงแม่งสิ ว่ามันจะเอายังไง อีเหี้ยเนี่ย ไอ้แปะยิ้ม ไปจ้า ฉาบก็มาจ้ะ ไปจ้า ไปจ้า 202 เท่าไหร่ก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส เอาซื้อไปสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยก่อน ค่อยก่อน ค่อยซื้อ อีดอก แล้วกูก็กดซื้อไง งงปะ มาลองดูค่ะทุกคนว่าเราจะ หมุนเป็นยังไง ไอเกมนี้มันจะหมุนนะคะ มันจะหมุน มาทายกัน ให้คุกกี้ทำนายกันว่ามันจะเป็นยังไง อย่าดำนะ อ้าว ไปต่อค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ อย่าดำนะ อย่าดำนะ โอเค น้องยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ฉันยังมากับดวงอยู่ อ้าว มึงสุดยอดจริงๆ ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะกับคุณ ควยแม่เย็ด ไปต่อค่ะ อย่ารอช้า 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 แบบ เอ้ย เอ้ย ควย ควยจริง โห เย็ดแม่ โคตรเหี้ย สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยจริงๆ โคตรเหี้ยอุตส่าห์ซื้อไอ้สัตว์ โกรธแล้วเนี่ย รู้สึกโกรธปะ รู้สึกโกรธเลยอีเหี้ยเอ้ย มา เราเล่นกันต่อแล้วกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะดึงมาคืน เราจะทำให้เด็กมันดู มันต้องคืนมาสิวะ ไอสัตว์ กูจะไม่ยอมแพ้ เพราะว่ากูเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ อะไรวะ ประทัด ประทงประทัดอะไรก็มาค่ะ มาเลยค่ะ ปุ้งปุ้งปังปัง เพิ่งผ่านกินเจมานะคะทุกคนก็เลยเอาเลือกเกมจีนๆหน่อย เล่นเกมใหม่มาหลายวันแล้ว ขอเปลี่ยนมาเล่นเกมแบบจีนๆสักหน่อยละกัน แบบเกมเก่าๆ อยากจะรู้วิธีลืมใครสักคนเย็ดแม่ เป็นไงล่ะ เข้า free spin ไปเลย ไป อยากจะรู้อย่าดำนะ อย่าดำนะ อีควายอย่าดำนะ ควย ไอ้เหี้ยแม่งเย็ด โห ไอสัตว์ เอาดีๆดิ ควยจริงๆเลย แม่งเป็นเกมที่แบบ มาเล่นกับใจคนอะทุกคนนึกออกปะ เล่นกับใจคนอะไอสัตว์ ไป ปลาทองก็มา ก็มาเลยดีคะ ปลาทอง น้องเอด ไป น้องเอด น้องเอดอะไร เอ เฮ้เฮ้เฮ้ ไอไปยิ้มมา ไอไปยิ้ม ไปสิครับ อังเปาก็มาค่ะ ไปค่ะ ไอกบน้อยร้อยคอยรัก อะไร อะไรทุกคนไปกันต่อค่ะ กดกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าไปรอช้า เราจะกดจนกว่าเราจะรวย ถ้าจะอะไรคิดไม่ออกแล้วค่ะ บางทีเราสมองเราก็ช้าบ้างอะเนาะ ทุกคนต้องเข้าใจแหละว่าเราสมองมันก็แบบมีแบบคิดไม่ออก บอกไม่ถูก ฟืนไม่มี หนีไม่พ้น อะไรอะ เคด้วย มาแล้วค่ะ เคด้วย เคด้วย ฉาบ น้องฉาบก็มาแล้ว ไปค่ะ วันนี้เราจะทำได้เท่าไหร่เนาะ กับการที่เราเบ็ดแค่20นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือยังไม่คืนทุนเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะคืนทุน เราจะเล่นไปเรื่อยๆ เราจะทำให้เด็กมันดู เกมเหี้ยนี้กูอุตส่าห์กลับมาเล่นมึงนะ กูอุตส่าห์กลับมาเล่นมึงนะ มึงต้องให้กูสักหน่อยนะ อีสัตว์ เอาดีๆ ดีๆไหม มันก็แตกเยอะอยู่นะทุกคน ไอเกม Caishen Wins เนี่ย มันก็แตกดีเหมือนกันนะ ก็กดก็ได้ตลอดนะ ถึงได้แค่1 อีสัตว์ อะดี ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ทุกคนนึกออกปะ แต่เสียไป20 โอเค 16 ไอสัตว์ แต่กดไป20 แต่คืนมา1 มา16 อะไรเงี้ย ไอควาย ให้กูเยอะๆหน่อยไม่ได้หรือไง กูขอเยอะๆกว่าเนี้ย ขอเยอะๆกว่าเนี้ย เคด้วยมาแล้วค่ะ เคด้วย scatter scatter ให้ฉันหน่อยได้ไหม ไอ้บ้า วันนี้เราก็อยู่กันกับเหมือนเดิมนะคะ กับ Gen Z88 นะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ ไม่ติดเทิร์นผ่านระบบอัตโนมัตินะคะ กับ Gen Z88 เราพูดเร็วไปไหนอะเรารีบอะเหมือนจะมีคนแย่งพูด <gasps> เอายัง เหมือนจะมีคนแย่งพูดแต่ว่าก็ไม่มี เพราะว่าเล่นอยู่คนเดียว กดไปเลยสิคะ กดหัวฉันลงมาออกออกไป กดหัวค่ะ กดหัวทุกคน <laughs> หยอกเล่น หยอกเล่น บ้า ใครจะไปกดหัวอย่างนั้นล่ะ ใครจะไปทำ ไม่มีใครทำอะไรแบบนี้หรอก เราเป็นคนเรียบร้อย ดูจาก character เราได้ว่าเราเป็นคนเรียบร้อย เราเป็นคนแบบผ้ายับเหมือนอะไร เหมือนผ้ายับที่พับไว้ ผ้ายับที่พับไว้ก็มาวะ ไปสิคะ ปลาทงปลาทอง วายวายวายก็มา แจ็คสเปโร่ก็มา ไป กด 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 ไอ้เหี้ย โมโห ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ อุ้ย คิดถึงลุงน้าค่อมเลยอะ คิดถึงน้าค่อมเลยนะ เอาดีๆ ไอ้สัตว์ ต้องด่ามึงใช่ไหม มึงชอบ JK Rowling อ่ะ คิวก็มา คิวก็มาแล้ว คิวก็มาแล้ว สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็เล่นเกมอะไรกันได้นะคะ มีเกมใหม่มาเยอะแยะมากมายของค่าย PG นะคะ ก็คือแซบลืม ถือว่ามาเล่นสนุกๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เล่นนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็เอาพอหอมปากหอมคอเพื่ออรรถรสนะคะ เพื่อแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็น happy ของเรา อู้นี่วัตตะแม่ ว่าปู่ย่าหลาย อู้นี่วัตตะแม่ ไม่เป็นไร ก็กรุบกริบ ก็ได้อยู่ ไปค่ะ ซื้อไปสักหน่อย ไอ้สัตว์ กูจะได้ปะวะเนี่ย มึงกูกลัว อย่าดำนะ อย่ามาดำตรงนั้นนะ กด อ้าว ไอ้บ้า อ้าว สาว เหี้ย กลัวเกลือชิบหาย ไอ้สัตว์เอ้ย กลัวไม่ได้อะไรอ่ะ ไอ้สัตว์ อ้าว โอเค ไปต่อค่ะ เราไปกันต่อ อย่ารอช้าทุกคน อย่ารอช้า อ้าว โอ้โห กูเสียวถึงน้องกูแล้วตอนเนี้ย อ้าว ไอ้บ้า อ้าว ว้าว โห เกือบไปอีเวน ไปต่อค่ะ ไปต่อ คาโบ คาโบ อ้าว เฮ้ย มึงตื่นเต้น อ้าว มึงตื่นเต้นเหมือนกูปะ ทุกคนตื่นเต้นเหมือนน้องจี้ปะ น้องจี้ก็คือตื่นเต้นนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Gen Z88 นะคะ น้องจี้8เซียนคนดีคนเดิมคนนี้นะคะ แม็กซิมัม 20 free spin ไปเลยค่ะ ไอสัตว์ เจอกันหน่อยเป้า เจอกันหน่อยเป้า ไอแม่เย็ด คูณ8ทุกคน คูณ8 20 ครั้งคูณ8กันไปเลย ให้กูด้วยนะ อีสัตว์ ไม่ใช่ว่ามึง มึงไม่ให้อะไรกูเลยนะไอ้หน้าหี ไอ้ควายเอาโอเค โอ้ น่ารักมากคาเชนคาเชนน่ารักมากนะคะ วันนี้ก็อยู่กันด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ กับ Gen Z88 นะคะ น้องจี้แปดเซียนคนดีคนเดิมชิดซ้ายไปเลยนะคะ ชิดขวาไม่ได้นะคะ ต้องชิดซ้ายเท่านั้น อ่ะอูนูวัตแม่อ่ะปู่ย่าหลายอ่ะอูดิวัตแม่เฮ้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 เออ mega win ไปเลยค่ะ736ไอ้ควายเหมือนเยอะ แต่ยังเหลืออีก15ทีค่ะทุกคน ยังเหลืออีก15ทีกำลังดีนะคะ ครั้งแรกไม่เป็นไรนะคะ ครั้งต่อไปชิบหายเลยนะคะ10แหบ10หีบ อะไรอ่ะ มันปวดไม่ได้เนาะ ทุกคนอย่าคิดลึก ทุกคนอย่าคิดลึก เราเป็นคนเรียบร้อย character ของเราคือคนเรียบร้อยทุกคนนึกออกปะด้วยเนื้อแท้ของเราเป็นคนแบบน่ารักกำลังดี คนแบบน่ารักมาก โอ้ยไอ้บ้า คุณแปะไปเลย คุณแปะไปเลยครับเหลืออีก10ทีนะคะทุกคน9แล้วครับ ไปครับ ไม่ให้เฮียอะไรกูเลยไอ้หน้าหี ไอ้แปะ ไอ้แปะให้อะไรกูหน่อยเถอะ กูขอร้อง ให้อะไรกูหน่อย ถือว่าขอกัน ถือว่าขอกันได้ไหม ไอ้เวร โอ้ อ้าวปู่ย่าหลายอ่ะโอ้นี่วัตแม่ เป็นเกม ทุกคนไปเล่นเกมเกมใหม่เกมเก่าก็เล่นได้หมดนะ จริงๆ ค่าย PG เขาก็แจกอยู่นะ เออ เฮ้ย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  scatter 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 ช่องสุดท้ายต้องมาแล้วปะต้องมาแล้วปะต้องมาแล้วปะ yes ทุกคนแม่งโคตรได้ พี่แม่งโคตรเท่ว่ะ พี่แม่งโคตรเท่ว่ะ free spin อีก8ทุกคน ไปตอนนี้11แล้วเหลือ10แล้วค่ะ ไปค่ะ น้องคิว น้องคิว มาแล้วครับ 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 เฮ้ย มันแตกดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ไปเล่นกลับไปเล่นกันได้นะเนี่ย ไปกลับไปเล่นกันได้นะ มันได้อยู่นะเนี่ย มันไม่ธรรมดานะเนี่ย เนี่ย bet แค่20เองทุกคน bet แค่20ทุกคน เอาดีๆ ไอ้ควายพอกูชมหน่อยก็เอาโอเคโอเค มาแล้ว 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 กูชมหน่อยไม่ได้เลย เออไหลอู้นิวัตแม่อ่ะอ้าปูย่าไหลอู้นิวัตแม่สัตว์มันเยอะ432แต่ก็นั่นแหละ bet 20ทุกคน เราไม่ต้องเอาอะไรมากมายหรอก เราเล่นให้เด็กมันดู เล่นให้เด็กมันดู ถึงเราจะเสีย เราก็เสียตังค์ดีกว่าเสียใจไม่ได้ เสียใจ เสียยังไม่อยากเสียตังค์เท่าไหร่ เสียใจก็ไม่อยากเสีย อยากเสียตัว เฮ้ย ไม่ได้ มาเสียตรงเสียตัวอะไรล่ะ คนเราบ้าบอ เหลืออีกแค่โอ้โห ไม่ให้อะไรกูแล้วเหรอ ไอ้ควาย ไอ้เวร last free spin นะคะทุกคน เออ ให้กูหน่อยดิ สุดท้ายแล้วน่ะ ถือว่าขอกัน เออ น่ารักมากอีแปะ เออ อีแปะมาแล้ว อีแปะมาแล้ว ไปสิครับทุกคน มา มาหุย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 ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่ะมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว last free spin ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออแม่งของดีพี่แม่งของดีพี่แม่งของดีครับผมไปครับไปครับบุ้มบุ้มเออดูดิวันนี้กูจะไปถึงเท่าไหร่ กูจะไปถึงเท่าไหร่วันนี้ ด้วยงบ1,200พูอะไรโอ้หนูว่าแต่แม่ โอ้ปู่ย่าหลายเออชอบเพลงแม่งวะชอบเพลงแม่งวะ เฮ้โอ้ปู่ย่าหลายโอ้หนูว่าแต่แม่ super mega win ไปเลยครับผม ได้เท่าไหร่กันนะจ๊ะวันนี้ด้วยงบ 1,200 นะคะแล้วก็ bet ไปที่20นะคะทุกคน วันนี้เราจะไปถึงเท่าไหร่กันเชียว เอาจริงๆอะ เล่นอะแม่งได้เยอะก็คือ happy แล้วนะ เอาจริงแบบได้แบบเนี่ย free spin โอ้ปู่ย่าไหลไอ้ควายเจ็ดแม่หัวควายมาแล้วต้องด่าไอ้เหี้ยนี่ต้องด่าอีสัตว์ แม่ง ด้วยงบ 1,200 ของเราแล้วก็การ bet 20ของเรานะคะทุกคนมันจะได้เท่าไหร่กันเชียววันนี้เราจะมีตังไป ป๊าบเข้าให้ไอสัตว์ป๊าบเข้าให้ป๊าบเข้าให้ไปเลยวันนี้จะได้เท่าไหร่กันครับ วันนี้เราจะเป็นเศรษฐีนีหรือเปล่าแล้วเออปู่ย่าหลายอู้นิววัตเมเอเอ อู่ปูดตะเบ เออ 1,700ค่ะทุกคนตอนนี้เรามีงบอยู่ 6,300 ละ ก็ได้อยู่นะเอาดีๆมันเลิศอยู่นะทุกคน วันนี้ก็ Gen Z 88นะคะก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะอยากให้ทุกคนเล่นเกมกันให้แบบคลายเครียดไม่รู้เครียดกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเครียดกว่าเดิมหรือเปล่าแต่ว่าก็เล่นแบบพอหอมปากหอมคอเพื่อความปังนะคะทุกคน แล้วตอนนี้เราก็กดไม่หยุดเลยนะคะกดอยู่ไปเรื่อยๆนะคะกดลูกอีกดลูกอีช่างกดนะคะ ไปค่ะไปค่ะ free spin อีกเออค่ะอีดอก เลิศอยู่นะทุกคนกลับไปเล่นกันได้นะคะกับเกมCaishen Wins นะคะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะได้แหละเฮ้เฮ้ อ้าวปู่ย่าหลายอู้นี่วัตแม่ฮัมซึนะมันนะซึนะมันนั่นนั่นแน่พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะอ้าวทุกคน อ่ะดีๆ bet 20กับทุน 1,200 ตอนนี้ได้ 7,000 ทุกคนมันก็คือเกินไปแล้วปะ ซึ่ง ก็คือพอได้เยอะๆอะทุกคนก็อย่างที่เคยเตือนกันไว้เนาะก็เก็บไอ้เหี้ยอย่าเล่นต่อไอ้สัตว์ได้ตังค์แล้วก็เก็บเนาะได้ตังค์แล้วมึงก็เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นเนาะต่อทุนเนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะกับ Gen Z 88 น้องจี้8เซียนชิดซ้ายนะคะแล้วก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจี้8เซียนชิดซ้ายด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาแสดงความปังให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่ามันปังแค่ไหนนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย